ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ นี่คือรายการ ChickenBlox ครับ วันนี้เราก็มาดูฟีเจอร์ใหม่ที่Roblox เพิ่งจะปล่อยตัวนี้มานะครับ เป็น Beta Test ซึ่งมีชื่อว่า อย่างนี้นะเมื่อเราเข้าไปใน Beta Feature แล้ว เราจะเห็นว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่โผล่ขึ้นมานั่นคือ Power Texture Generator แต่ตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาใช้ระบบ AI มาช่วยเราในการสร้าง Texture นะครับ เมื่อเราติ๊กถูกที่ตรงนี้แล้วเราก็ Restart ขึ้นมาหนึ่งครั้ง มันจะมีขึ้นมาที่อยู่ในของโหมดโมเดลนะครับ ชื่อ Texture Generator ครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ทำการคลิกที่โมเดลใด ๆ มันก็จะไม่มีอะไรขึ้นมาให้หรอกครับว่างเปล่า แล้วแต่ละตัวนี้นี่มันจะขึ้นมาแบบ real time เลยนะฮะนี่ว่า Texture นั้นสีเป็นยังไง แล้วผมให้ดูที่ 3 ตัวนี้ครับ เป็นตัวอย่างให้ดูว่า 3 ตัวนี้ตัวไหนคือตัวที่สร้างขึ้นจาก AI Texture Generator ซึ่งก็คือตัวนี้ดูแล้วก็เหมือนว่ามันจะ work เลยนะ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่งาน paint นะครับจะสังเกตเห็นได้ว่ามันเป็น Texture ที่ผมได้คีย์เข้าไปว่ามันเป็น Rusty นะครับ Rusty Iron Helmet ซึ่งก็ทำออกมาได้ตอบโจทย์ดีนะ แล้วก็ด้วยระบบ AI ของมันสามารถที่จะรู้มุมกว้างมุมลึกของชิ้นตรงชิ้นส่วนบางชิ้นที่ผมต้องการด้วยนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะคิดได้คร่าวๆนะครับว่า หมวกที่เป็นสนิมแล้วก็หมวกนักรบเนี่ยมีลักษณะหน้าตายังไง มันช่วยคิดให้เราได้ประมาณหนึ่งนะ ก่อนอื่นนะครับ ทาง Roblox เองก็จะมี Dev Forum หรือว่าเป็นพวกเอกสารต่างๆ ไว้ให้เราเข้าไปดูในส่วนของ Developer นะครับ ผมจะแนะนำให้ว่ามันจะอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็นะฮะจะมีวิดีโอแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้น ใครก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้ไม่ยากครับ พอเราลง Beta Feature แล้วนะฮะ เราก็เข้าไปเปิด Enable AI Power Texture ปุ๊บ Restart สักหนหนึ่งก็จะมีเจ้าตัวนี้ขึ้นมาครับ เรากดปุ๊บเนี่ยนะฮะ ก็จะสามารถที่จะใช้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้เขาก็ให้เป็น Demo Place ไว้ให้เราทดสอบเลยนะครับนะฮะเราก็เข้าไปกดปุ๊บ ก็จะมีไฟล์ demo ขึ้นมา แล้วเราก็เข้าไปกดที่ตรงนี้แล้วก็เข้าไป edit เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้เปิดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรา edit เข้ามาในหน้าส่วนนี้ได้แล้วเนี่ย ก็ทำการเข้าที่โมเดลแล้วก็ Texture Generator เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปเปิด Texture Gen ก่อนนะครับ เสื้อกางเกงนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันกดได้ครั้งเดียว แล้วมันเหมือนว่ามันจะเข้าไปบันทึกพื้นผิวของวัตถุโมเดลตัวนั้นเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเกิดทำตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็มันก็จะติดไปเลย นอกจากว่าเราจะ Copy ตัวใหม่ออกมานะครับ และตัวนั้นเนี่ยต้องเป็นโมเดลที่มีการคลี่ UV ก็คือเป็นโมเดลที่สามารถที่จะใส่ Texture ได้นะครับ ถึงจะทำได้อย่างอันนี้ถึงจะแบ่งเป็น 4 ส่วนก็เถอะนะฮะถ้าเกิดเรา ใส่มันพร้อมกันนะฮะกดมันที่อันนี้อันเดียวก็ 4 อันนี้ก็จะเป็น Texture 1ชิ้นไปเลย อย่างอันนี้ก็เป็นชิ้นเดียวอย่างเนี้ย ไม่ได้มีชิ้นเดียว แต่ว่าถือเป็น 1 โมเดลนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ได้ อย่างหนึ่งนะครับ มันเป็น beta feature เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดให้เราใช้ได้เต็มตัวนะ ยังเป็นเวอร์ชั่นทดลองใช้นะครับ ก็คือใช้ได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็จะหมดโควตา นะให้ใช้ได้นิดเดียว แต่ก็พอที่จะทดสอบเล่นอะไรสนุกๆได้อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวเนี้ยมันหันหน้า ตัวที่เราต้องการหันหน้า แต่เจ้านี้ดันหันหลังซะงั้นนะฮะ ตัวที่เราจะต้องทำเนี่ยมัน จะต้องตรงอ่ะ เนี่ยพอเรามา advanced option นะครับ เพื่อที่จะดูตรงนี้แล้ว มันเหมือนว่ามันจะยิง projection ลงไปที่ด้านไหนที่ เราต้องการ หาด้านหน้าให้ถูกต้องก็พอ ส่วนนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดก็จะเป็นด้านหน้านะ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ floral texture ผมจะพิมพ์ prompt ลงไป armchair Floral texture pattern อะไรก็ว่าไปนะฮะ เขียนผิดหมดเลยนะเนี่ย ถ้าเราใส่ คำว่า pink ลงไปล่ะนะ pink floral โอเค แล้ว preview ดูนะว่ามันจะคำนวณให้เราถูกต้องเปล่า ก็ได้อยู่นะ นี่นะครับ สี่มุม ก็จะทำให้ดูอย่างนี้ แต่เหมือนว่าข้างหลังเขาจะ AI เขาจะงงๆอยู่แล้วว่าอะไรหลังอะไรหน้านะครับ อันหน้าถูกอยู่แล้วล่ะ แต่หลังนี่ ไม่น่าถูกนะเดี๋ยวผมจะกดออกมาให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เราก็รอสักนิดนึง มีการทำ UV ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ UV ก็ นะฮะก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของ 3D นิดหน่อยนะครับ ถึงจะรู้จักการคลี่ UV แล้วก็ เอามาแก้เป็นไฟล์ Texture ได้ นะนี่ก็ประมาณนึงที่ ตัวงานค่อนข้างจะออกมาดูดีทีเดียวนะครับ อย่างตัวอย่างที่เราทำเนี่ยมันเป๊ะกว่าเราเยอะนะ บางทีเขาอาจจะเทหลายรอบก็ได้จนออกมาได้สวยขนาดนี้ ส่วนของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ส่วนตัวนี้เราไม่ได้บอกเขาว่าเป็นไม้แต่ว่า AI ก็จะอนุมานมาให้เราได้ เองว่าเจ้าตัวนี้ควรจะเป็นไม้ ก็ว่าไปนะครับ เราอาจจะระบุรายละเอียดเพิ่มขึ้นได้อีกเหมือนกันนะ เอาละจะเป็นโมเดลประเภทที่ เป็นกระถางต้นไม้ล่ะ pot ใช่ไหม Flower Decorate Flowers นะฮะ Pot ถ้าเราใช้ pot ตัวนี้เป็น porcelain นะ porcelain pot นะครับ ลองดู มันจะทำให้เราได้ไหม โดยตัวนี้ผมเท่าที่ผมทดลองใช้ในระดับแรก ก็ยัง AI ยังค่อนข้างจะยังต้องแก้ไขอีกเยอะนะครับ แล้วผมก็คิดว่าถ้าเกิดมันเกิดมึนขึ้นมาเนี่ย มันก็จะช้าลงอย่างมากทีเดียว แต่ถ้าเกิดมัน AI มันเข้าใจสิ่งที่เราเขียนไปปุ๊บ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยเชียวนะครับ อย่างอันนี้เนี่ย นี่นะ เซฟ นี่เรียบร้อย จะใช้เวลานิดนึงในการทำมา เพราะอันนี้มันเหมือนกับว่ามันจะต้องทำการ generate texture ขึ้นมาเลยนะครับ โดย texture เนี้ยมันจะไปอยู่ที่หน้า inventory เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทุกครั้งที่มัน gen เนี่ย มันเข้าเซิร์ฟเวอร์เราเลยอะดีนะ คือเก็บ texture ให้เราเสร็จเลย เข้าไปใน developer แล้วก็ avatar ใช่ไหม avatar ไอ้ develop ไม่มี เดี๋ยวนะ decal image อยู่ใน image แน่เลยนะฮะ เห็นไหม ก็นะครับ gen เอาสนุกสนุกนะ เพราะบางทีบางตัวเราก็ไม่ได้ใช้มันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้มาแล้วก็ดีนะฮะ มันช่วยงาน texture ของเราได้ดีทีเดียวแหละ เราเอาไปใช้ต่อยอดได้อีกเลยนะ เอาโมเดลพวกนี้ไปใช้ต่อยอดในชิ้นงานของเรา เพราะว่ามันมี texture ให้เราไงนะ แค่เอาโมเดลนี้มาจับยัด texture เข้าไป texture ID ที่นั่นมาให้เนี่ย ก็คือชิ้นส่วนนี้ก็จะเป็น texture นี้ไปเลย เห็นไหมขึ้นมาสวยเลยนะ มันก็ดูออกว่าตรงไหนเป็นดิน ตรงไหนเป็นอะไรนะ Porcelain เครื่องปั้นดินเผา Texture อาจจะไม่ค่อยคมชัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าบางส่วนทำได้สวย เห็นไหมสวยนะ รายละเอียดดีอ่ะ ดีกว่าบางทีเรา paint เอง ดูงานไม้เขา เราทำเป็น ลองมาลองเสื้อกันดูดีกว่านะ เสื้อนี้เขาจะต้องเน้นด้านหน้า เราก็เราลองพิมพ์ keyword ว่า Roblox pattern ไหม Roblox icon pattern นะ on white shirt บางทีผมว่า AI มันก็อาจจะไม่ได้รู้หรอกนะว่าไอคอน Roblox มันหน้าตายังไง แต่จริงแล้วผมว่ามันควรจะรู้ ทีนี้เราก็จะ specify front view เป็นพิเศษนะครับ มันก็จะ ชัดเจนว่าด้านไหนเป็นด้านหน้า แต่เนี่ยดูจากตัวเนี้ย มันมองว่าด้านนี้เป็นด้านหน้า เพราะงั้นเนี่ย เราจะต้องเลือกด้านให้ถูกต้อง 180 นะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปที่ด้านหน้า Smart UV Unwrap ก็คือการห่อ ในแบบที่ อาจจะเรียกได้ว่า AI ก็จะดูแลจัดการในเรื่องของการ หุ้ม UV เพื่อที่จะต่อส่วนที่เป็นขอบของ Texture ที่ไม่ smooth อะไรเงี้ย มันน่าจะซ่อม Texture ให้เราได้ เราก็ลอง preview ดูนะครับ ว่าผมต้องการ Roblox Icon Pattern บนเสื้อ White Shirt จริงๆต้องเขียน White T-shirt แต่คิดว่า AI น่าจะเข้าใจได้ ใช่ไหม แต่ว่าเห็นไหม <laughs> เหมือนว่ามันจะไม่ยอมให้เราใช้ไอคอน Roblox ฮะ แต่ว่าเราได้ความยักษ์ของเสื้อมานะ เห็นไหม ทั้งๆที่อันนี้ไม่มี ได้มา ก็ถือว่าไม่เร็วนะ ผมจะไม่กดนะครับ เป็นอันว่า รู้กันอยู่ว่า มันใช้ได้แล้วมันทำรอยยับให้เราได้ด้วย เข้าท่าทีเดียวนะครับ ส่วนใครจะเอาไปประยุกต์ในแบบที่ตัวเองอยากจะให้มันเป็นก็ผมว่าก็โอเคดีนะ หมวก อันนี้มันน่าจะมาถูกเส้นมาถูกหน้าแล้ว Modern Style อันนี้ถ้าเกิดใครคิดอะไรได้เจ๋งๆก็ลองไปดัดแปลงดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะมีความสามารถในระดับไหน แต่ว่าก็คือสามารถสร้างในระดับที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง Modern Style Texture Textile งานพิมพ์ อะไรประมาณนี้ ผมจะลองแก้วมาอีกแก้วหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวคิดว่า ทุกคนคงอยากที่ ยังไม่ได้ลองก็อาจจะอยากจะเอาไปทดสอบกับตัวเองดูแล้วล่ะนะ Cotton Hat ผมไม่ได้ใส่สีไปนะ เหมือนว่าเขาจะ เลยไม่รู้ว่าไม่ได้ให้สีอะไรเรามา นอกจากจะใส่ texture ให้เราสวยๆเท่านั้นเอง อันนี้มันเป็นก้อนๆ แต่ว่า ก็ได้รอยมานะ แต่ผมไม่ได้ใส่ ไม่ได้บอกเขาให้เอาสีอะไร ก็เลยขาวเลย <laughs> ขาวเลย ถือว่าทำ texture ให้เราได้ค่อนข้างจะสวยอยู่ โดยการปรับปรุงคุณภาพของ ชิ้นงานให้มันดียิ่งขึ้นได้นะครับ ประหยัดเวลาเราไปได้หน่อยหนึ่งในการทำพวกเสื้ออะไรเงี้ยนะ งานเสื้อแล้วก็งาน UGC ก็ ประหยัดงาน paint ไปได้เยอะเลยแหละ ออกมาอย่างนี้ บางทีเราต้องเอาไป apply เองนิดหน่อยนะเดี๋ยวเอา texture ไป แก้บ้างอะไรบ้าง ไม่ค่อยเหมือนกับที่คิดไว้นะ ลองดู การ์ตูนบ้าง ไม่น่ายาก แต่เราต้องหาด้านหน้าก่อนนะ อันนี้เอาด้านหน้าออก specify front view แล้วก็ 0 in the red cup นะครับ red coffee cup coffee mug หรืออะไรก็ได้นะ coffee ครับ กด ชึบ เฮ้ย <laughs> เอาสิวะ <laughs> in the red coffee cup เราอาจจะต้องบอกว่า cup is red ก็ได้นะ มันก็เลยทำเป็นภาพการ์ตูนมาให้ เฮ้ย มีแมวหลายตัวด้วย ไม่ใช่มีแค่ตัวเดียว มีแมวมาตั้ง3ตัว <laughs> โอเค ก็ขึ้นอยู่กับ prompt นะครับ เราจะอธิบาย prompt ของเราได้แบบไหน บางทีอาจจะต้องลองกดเล่นดู แต่ เนื่องจากมันเป็น beta นะครับ เพราะงั้นเรากดเล่นมากไม่ได้ มันเหมือนว่า AI ตัวนี้ก็ยังจะต้องพึ่งระบบของเซิร์ฟเวอร์ ในการ run อยู่ บางทีการจะใช้งานมันหนักมากเกินไป อาจจะทำให้ ระบบมันขัดข้องนะครับ เขาก็เลยทำ beta ตัวนี้ไว้จำกัด <laughs> ข้างในไม่มีกาแฟเหรอ <laughs> ก็นะฮะ กลายเป็น น้องแมวการ์ตูน นะสองตัวอยู่อีกด้านข้างนี้อาจจะต้องไปแก้ texture เอาเองได้แล้วก็เอามาใส่ ก็คือช่วยได้ประมาณหนึ่งนะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ น่าพอใจอยู่นะ แต่จะต้องปรับแก้หน่อยในบางจุด นะฮะ ใครที่ เห็นว่ามันดีหรือมันโอเคก็ลองดูเอาไปใช้ดูได้นะครับ ผมว่ามันก็ช่วย ประหยัดเวลาเราได้นะฮะ บางงานนี่ถือว่าเอาไปใช้ได้เลย บางงานต้องแก้ไขนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็น งาน beta ที่น่าเล่นอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครชอบอะไรก็ลองเล่นตัวนี้ฟีเจอร์นี้ดู ไว้พบกับคลิปใหม่ๆของ ChickenBlox ได้นะครับ ในคราวหน้า ถ้ามีอะไรน่าสนใจจะเอามาฝากครับ สวัสดีครับ